มาออกกำลังกายที่สวนเบญจกิตินะคะ ไม่รู้ว่ามีสนามแบดมินตันให้เราเล่นหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็ปั่นรถออกกำลังกายเล่นที่สวนนี้เลย บรรยากาศดีมาก ว้าว ปั่นแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ปั่นสองสามรอบ กำลังไปไม่รู้มีสนามหรือเปล่า สวนเบญมากี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อเพราะว่าบรรยากาศมันดี นี่ก็เหนื่อยแล้วนะคะทุกคนกว่าจะถึงเหนื่อย ได้มาเล่นกับน้องๆนะคะ เล่นแบดชั่วโมงหนึ่งพอใจและได้เหงื่อออกบรรยากาศตอนกลางคืน กลับบ้านมืดเลย ไปแล้วบ๊ายบาย